สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นของคนที่เกิดปี มะเมียนะคะ เกิดปีมะเมียในเดือนมิถุนายนนะคะ ในเดือนมิถุนายนจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ภาพรวมทั้งหมดนะคะ การดูดวงย้ำอยู่เสมอว่าดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หลักๆนะขึ้นอยู่กับตัวเราสำคัญคือสตินะจ๊ะ อ่ะ ขอพรกันก่อนนะคะ ขอพรกันก่อน โอมสกเนสายนะมหา ขอความแม่นยำจงบังเกิด อืม นะคะ ก็ อีกหนึ่งช่องทางในการติดตามเมย์นะคะ ต้องบอกเลยว่าอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามเมย์คือเพจ Facebook นะคะ ติดตามกันได้นะคะ อาจารย์เมย์โอมาริโอมพิฆเนศนะคะ สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ หรือกดลงดูที่รายละเอียดนะคะ จะมีจะมีลิงก์ต่างๆให้นะคะ จะมีลิงก์ต่างๆให้ คุณก็สามารถที่จะ กดเข้ามาได้เลยนะคะ หรือจะพิมพ์ พูดคุยทักทายกันก็ได้นะคะ จะตอบทุกคอมเมนต์นะคะอ่ะคนเกิดปีมะเมียนะคะ คนเกิดปีมะเมีย นะ ภาพรวมทั้งหมดนะ จะเป็นอย่างไรในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง มาดูกันนะคะ มาดูกัน บทสรุปดีคือดีนะ คือสวยทั้งปี เอ้ย ทั้งเดือนนะ อ่ะ อืม อืม ว้าว บอกเลยคนปีมะเมียนะ คนปีมะเมีย บทสรุปคุณสวยจริงๆนะคะ ใบนี้คือความสำเร็จ ความรุ่งเรือง ความความเจริญรุ่งเรืองอะนะคะ การกำเนิดเกิดใหม่ก็ได้นะคะ ว่าง่ายๆ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่ล้วนจะไปในทิศทางที่ดีและมีโอกาสที่จะสำเร็จ คนโสดก็มีโอกาสได้แต่งงาน มีคนมีคู่ยังไม่มีลูก ยังไม่มีบุตรก็มีโอกาสที่จะมีบุตรนะคะ คนทำงานราชการก็จะอาจจะแบบอาจได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแม้กระทั่งคนทำงานเอกชนก็ตามแต่นะคะอ่ะมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเหมือนกัน หรือปรับเงินเดือนขึ้นไปในทิศทางที่ดี หรืออาจจะไปเริ่มงานที่ใหม่ก็ได้นะคะ บทสรุปคุณดีมากนะคะนะอ่ะมาดูในระหว่างเดือนในในในแต่ละไพ่แต่ละใบมีความหมายเป็นยังไงแบบไหนมาว่ากัน เริ่มต้นที่ตัวตนตัวตนคุณเลยใน เดือนนี้นะคะในเดือนนี้ต้องบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่ ถ้ามองนะถ้ามองมันมองได้หลายแง่นะเอาเอาเอาทีละแง่ก่อนนะแง่แรกคุณเป็นคนที่รักความยุติธรรมนะคะแง่แรกนะเป็นคนที่รักความยุติธรรมจะทำอะไรก็ตามแต่ไม่ได้มองว่าพวกพ้องไม่ไม่ได้มองว่าพวกกันเองแต่มองว่าถูกหรือผิดนะคะนี่คือเป็นคนที่รักความยุติธรรมมากนะคะอีกมุมหนึ่งนะอีกมุมหนึ่งคือใบนี้ในเดือนนี้คุณอาจจะเป็นอะไรที่ น้อยอกน้อยใจมักไม่ค่อยได้รับความยุติธรรมจากผู้หลักผู้ใหญ่จากคนรอบข้างจากเจ้านายนะคะนะนี่โดดเขาเรียกว่าเหมือนถูกลำเอียงนะคะเออแบบไม่ค่อยสนใจเราผลงานเราก็ดีทำไมเขาไม่มองเราเลยนั่นคือไม่ได้รับความยุติธรรมจากคนรอบข้าง นะนี่อีกอีกคือหนึ่งแง่นะอีกเรื่องหนึ่ง ระวังนะคะระวังในเรื่องของการขึ้นลงขึ้นศาลในเดือนนี้นะคะในเดือนมิถุนายนนี้มีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ขึ้นลงขึ้นศาลนะคะอ่ะให้ระมัดระวังในเรื่องของการทำธุรกรรมต่างๆที่ต้องใช้เอกสาร ทางราชการนะคะพวกทะเบียนบ้านพวกบัตรประชาชนอะไรต่างๆใบสำคัญต่างๆที่เป็นตัวตัวตัวเรานะคะไม่ว่าจะไปเซ็นค้ำประกันอะไรใครหรือว่าจะไปทำเรื่องกู้อะไรดูเอกสารให้ดีๆตรวจทานเอกสารให้ดีๆเวลากรอกเนี่ยมันคือเนื้อเรื่องอะไรนะคะนะมันเป็นไพ่เกี่ยวกับคดีความกฎหมายนะเพราะฉะนั้นต้องระวังต้องรอบคอบนะคะอ่ะ ถัดมานะคะในเดือนนี้นะคะเป็นยังไงบ้างได้คู่ที่ดีอาจจะเป็นคู่ครองหรือหุ้นส่วนหรือเพื่อนเพื่อนสนิทมิตรสหายได้เพื่อนที่ดีข้างกายนะคะหุ้นส่วนก็หุ้นส่วนดีมีการเจรจาช่วยเหลืองานนะอ่ะอีกมุมนึงใบนี้นะคะเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างประเทศนะคะคุณอาจจะมีในเรื่องของมีโอกาสได้ไปเจรจางานกับคนต่างชาติต่างประเทศหรือไปดิว สินค้าต่างๆนานาเข้ามาขายในไทยก็ได้นะคะนี่นะคะหรือเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองใครคนโสดก็อาจจะมีอาจจะมีโอกาสที่ได้เจอคู่ครองคนต่างชาติก็ได้นะคะนะอ่ะถัดไปนะคะถัดไปใบนี้บอกถึงในเรื่องของ การยึดติดกฎเกณฑ์มากเกินไปนะคะการยึดติดกฎเกณฑ์มากเกินไปนะการตีกรอบตึงอะว่าง่ายๆคือตึงไปไม่รู้จักหย่อนผ่อนปลนกันบ้างนะคะหรืออีกอีกอีกในนึงนะ ตัวเรามักจะ มักจะยึดตัวเองเป็นที่ตั้ง และไม่ฟังใครนะคะไม่ฟังใครเพราะฉะนั้นใบนี้บอกว่าคุณควรที่จะรับฟังคนรอบข้างคุณควรที่จะ ผ่อนปลนบ้างนะคะอย่าไปกำหนดกฎเกณฑ์ มากเกินไป ผ่อนบ้างตึงบ้างนะคะไม่งั้นถ้าตึงอย่างเดียวมันจะขาดแล้วมันจะไม่มีใครเข้าใจเรานะคะเพราะฉะนั้นใบนี้นะถ้าคุณผ่อนปลนได้ลดอัตราอัตราของตัวเองลงทิฐิตัวเองลงบ้างจะดีนะคะอ่ะถัดไปนะคะใบนี้ถือว่าดีผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงมักให้การช่วยเหลือและสนับสนุนมุมหนึ่งที่เขาเพราะที่พูดกันง่ายๆและเข้าใจกันง่ายๆคือนารีอุปถัมภ์ นะใบนี้ถ้าถ้าถ้าคนโสดมีเกณฑ์แต่งงานมีบุตรมีลูกนะนี่ใบนี้ชัดเจนนะการการกำเนิดเลยนะคะการมีบุตรนะคะนะอ่ะ เดือนนี้เราค่อนข้างที่จะ มองหาโอกาสอะไรใหม่ๆ เช่นงาน หลักๆละงานเพราะอะไรเพราะถ้ามองหาโอกาสใหม่ได้มันสามารถที่จะต่อยอดงานต่อยอดเงินเราได้เนี่ยคือการมองหาโอกาสไปเรื่อยคือ เอ่อสิ่งที่เราทำอยู่มันอาจจะได้แค่นี้เราก็จะมองว่าเฮ้ยถ้าเรามอง มองลู่ทางมองช่องทางหรือไปคุยไปเจรจาหรือไปติดต่ออะไรพวกนี้มันมีโอกาสที่จะดีขึ้นกว่าเดิมที่เป็นอยู่ไหมนั่นคือสิ่งที่เราคิดนั่นคือสิ่งที่เรามองเขาเรียกว่าการมองหา มองหาโอกาสนะคะ บอกว่าเดือนนี้คุณต้องระมัดระวังการถูกโกงถูกหักหลังแทงหลัง นะคะสำคัญเลยนะเออ เชื่อใจใครได้คือเขาเขาเรียกว่าอะไรนะจะเชื่อใจใครได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมจริงๆอ่ะเราให้ใจทุกคนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราต้องมีความระมัดระวังไม่ใช่ระแวงนะต้องระมัดระวังบางครั้งบางเรื่องบางอย่างนะคะอย่าไว้ใจเกินไปนะคะหรือบางทีเราอาจจะทำงานดีเด่นนะคะเจ้านายอาจจะเล็งในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่มีคนมาเลื่อยขาเราแทนซะงั้นน่ะนะอารมณ์แบบเนี้ยนะคะหรือถูกโกงอ่าเห็นไหมให้ใครใจดีให้ใครยืมเงินไปอ่าโดนโกงหรือไปเซ็นค้ำประกันให้อะไรใครไป เขาไม่ชดใช้ คนค้ำซวยถูกไหมนี่ นะคะต้องระมัดระวังนะอ่ะ มีการเริ่มต้นใหม่ ในสิ่งที่ชอบในสิ่งที่ถูกใจในสิ่งที่เราแบบเล็งแล้วว่าเราอยากจะทำอันนั้นอันนี้ เนี่ยคือสิ่งที่ชอบมีการได้เริ่มต้นใหม่นะอืม ระวังเรื่องอารมณ์นะคะเพราะไพ่ใบนี้คือการทะเลาะวิวาทครั้งใหญ่ นะหรือหรือนะคะมีเกณฑ์ได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวสูญเสีย นะคะถ้ามองการเงินก็มีโอกาสที่จะเสียเงินเงินก้อนเงินใหญ่เหมือนกันนะคะ อ่ะอย่าคาดหวังอะไรมากนะคะเพราะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงในเรื่องของความผิดหวัง นะคะบ่งบอกถึงความผิดหวังเพราะฉะนั้นต้องเรา อ่าต้องไม่คาดหวังจนเกินไปต้องมีการเผื่อใจไว้บ้างนะคะ แต่บอกแล้วว่าบทสรุปคุณสวย ต่อให้คุณ โดนเพื่อโกงหักหลังแต่ยังมีเรื่องดีเข้ามาแน่ๆนะคะหรือเขาอาจจะใช้ส่วนหนึ่งแล้วแต่อีกส่วนหนึ่งบินแล้วเว้ย อ่าอารมณ์แบบเนี้ยนะนี่ ข่าวร้ายที่จะเข้ามาปรับนะคะข่าวร้ายที่จะเข้ามา อาจจะเป็นข่าวร้ายข่าวไม่ดีแต่พอเจอบทสรุปมามันอาจจะซอฟลง ซอฟลงก็ได้ นะคะอย่างเช่นการสูญเสียก็เป็นเจ็บหนักเข้าโรงพยาบาล อย่างเงี้ยนะคะอ่าเพราะฉะนั้น โชคดีที่ใบสุดท้ายบทสรุปของคุณดีไง นะมันจะช่วยมันจะช่วยจาก ไม่ใช่ว่าจากร้ายกลายเป็นดีนะจากที่ร้ายที่แย่มันจะเบาลง นะคะ อ่ะทีนี้มาสรุปเป็นเรื่องๆงานก่อนเลยเรื่องงานก่อนเลยนะคะเรื่องงาน งาน เรื่องที่เกี่ยวกับงานนะคะเรื่องที่เกี่ยวกับงาน ค่ะ เรื่องที่เกี่ยวกับงานคุณในเดือนนี้ในเดือนนี้ต้องบอกเลยนะคนเกิดปีมะเมียนะคนเกิดปีมะเมียนะคุณค่อนข้างที่จะแบบ มีความมุ่งมั่นในเรื่องของงานมากคิดแต่เรื่องงานนะคะคิดแต่เรื่องงานอยากจะแบบคือมองหาโอกาสนะอยากมองหาโอกาสอาจจะมีเพื่อนมีเพื่อนมีหุ้นส่วนมีอะไรที่เข้ามาแบบเฮ้ยทำอันนี้กันไหมนะนะชวนลงทุนอะไรพวกนี้นะคะทำกันไหมดีไหมไอเราก็คิดแล้วว่าจะดีจะทำร่วมหุ้นดีหรือเปล่าก็คือเป็นในเรื่องของการมองหาโอกาสมีการได้เริ่มต้นนะคะมีการได้เริ่มต้นมีการได้ทำ นะเกิดขึ้นแต่ต้องบอกว่านะคะถ้าคุณจะทำงานถ้าคุณจะมีหุ้นส่วนนะคะในการทำงานของคุณอย่าตึงจนเกินไปรับฟังคนรอบข้างดูว่าแนวทางทิศทางในการทำงานเขาเป็นแบบไหนอย่าอย่าทิฐิอย่าอัตตะตัวเองมากเกินไปนะคะรับฟังแล้วเอามา adapt พลิกแพลงหรือเจอคนละครึ่งทางงานที่ทำมันจะได้ออกมาดีนะเอองานที่ทำมันจะได้ออกมาดีทีนี้มองเรื่อง ความรักความรู้สึกอืม นะความรักความรู้สึกใบนี้เนี่ยบ่งบอกถึงในเรื่องของความผิดหวังนะคะคุณอาจจะมีเรื่องให้เสียใจหรือไม่ได้ดั่งใจในเรื่องของคนรอบข้างความรู้สึกของคนใกล้ตัวทำอะไรมักทำให้เราผิดหวังและเสียใจอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปคาดหวังอะไรมากสิ่งที่เราปรารถนาดีเราให้เขาเต็มที่ได้แต่อย่า เขาเรียกอะไรอย่าไปคาดหวังหรืออย่าไปแบบว่าเขาต้องเป็นอย่างที่เราต้องการ คนเราร้อยพ่อพันแม่ตัวเราเองนึกนึกในทางกลับกันนะตัวเราเองก็ใช่ว่าจะเป็นอย่างที่เขาต้องการ เพราะฉะนั้นอะไรที่ปรับจูนเจอกันได้ พบกันครึ่งทางดีที่สุดนะจ๊ะอย่าแบบว่าเธอปรับสิเธอไม่ปรับฉันก็ไม่ปรับหรือพอเขาปรับแล้วแต่ตัวเองไม่ปรับมันก็ไม่ใช่นะคะนี่หมายถึงพวกชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวนะคะอ่ะปัญหาและอุปสรรคต่างๆนะปัญหาและอุปสรรคต่างๆใบนี้ แรง นะคะมันเป็นไพ่ของ ข่าวร้ายความอารมณ์ร้อนการทะเลาะวิวาท สำคัญหนึ่ง คุณต้องมีสติคุณต้องใจเย็นอันดับแรกเลยสติต้องมาก่อนเกิดเรื่องอะไรปุ๊บถ้า สมองเราคิดทันจิตเรามีสติทัน เอ้ยถอยหลังก่อนดีกว่าหยุดก่อนดีกว่าอยู่นิ่งๆดีกว่าเงียบๆดีกว่า มันจะได้ไม่บานปลาย นะคะมันจะได้ไม่บานปลายนี่คือสิ่งสำคัญนะอ่ะทีนี้มาดูกันว่าไพ่ใหญ่คุณออกอะไรมั่งนะไพ่ใหญ่คุณค่อนข้างดีนะคะ คือการกำเนิดการเกิดใหม่การเริ่มต้นความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จความมีชื่อเสียงนะคะนี่ใบสรุปนะคะถือว่าดีมากๆสำคัญไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่รอบคอบหน่อยเพราะใบนี้คือเอกสารทางราชการไพ่เกี่ยวกับขึ้นลงขึ้นศาลถ้ามองในทางดีอ่ะเรามองในถ้าถ้ามองทางดีคือเรามองในลักษณะของเรื่องความยุติธรรมนะคะเราอาจจะแบบเออเป็นคนที่รักความยุติธรรมเวลาใครแบบเห็นใครโกงเห็นใครไม่ดีเราก็เข้ามักที่จะเข้าไปตักไปเตือนนะคะแต่อีกมุมหนึ่งอย่างที่บอกนะใบนี้บ่งบอกถึงที่ว่าเราอาจจะแบบไม่ค่อยได้รับความยุติธรรมจากเจ้านายเจ้านายลำเอียงอะไรอย่างเงี้ยนะผลงานเราดีแท้ๆแต่กลับมองเห็นคนอื่นดีกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยแล้วก็ใบเนี้ยไพ่สองใบเนี้ยจะบอกว่ามันเป็นไพ่ของการกำเนิดทางการเริ่มต้นใหม่เลยนะคือใบใบนี้ถ้ามองในเรื่องในเรื่องของคนที่ไม่มีบุตรก็มีโอกาสที่จะมีบุตรนะคะนี่ใบนี้ก็คือเหมือนกันนะแต่ใบนี้บอกถึงในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ด้วยใบนี้ก็เช่นกันเห็นไหมไพ่ดีทั้งคู่แต่ใบนี้ชี้ชัดคือนารีอุปถัมภ์นะคะมักมีผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงที่คอยให้การช่วยเหลือชี้แนะแนะนำสนับสนุนไปในทางที่ดีนะอ่าบทสรุปแจ่มชัดเจนความเจริญรุ่งเรืองชื่อเสียงนะคะความสำเร็จงานเงินทุกสิ่งนะแต่อาจจะมีเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาบ้างจากหนักเป็นเบานะจากหนักเป็นเบาไม่ใช่ว่าจากหนักไม่มีเลยไม่มีนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นการดูดวงดูอย่างมีสตินะคะดูอย่างมีสติอย่าดูแบบงมงายดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์แนวทางชีวิตว่าฉันจะดำรงชีวิตยังไงมีอะไรให้ฉันต้องระวังไหมเวลาดูให้ดูแบบนี้นะจ๊ะฝากนะคะถูกใจกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เมย์ด้วยนะคะแล้วพบกันคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ